สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ ตอนค่ำๆ ครับ สิไปกู้เอาข้าวขึ้นมาครับ บัดพอดีตากแล้วแหละครับ ในวัดเนาะ หายจะสอบแล้วเรียบร้อยครับ ไปกู้ข้าวขึ้นมาครับบัดนี้ มาขึ้นเล้าครับ นี่นะครับ แก่ข้าวขึ้นมาฮอดเล้าแล้วครับ นำทีมโดยหัวหน้านกขุ่มอืดครับ เพิ่นหาแต่มาเมื่อกี้นี่ มาแต่เลื่อยไม้เฮ็ดเถียงครับ มาฮอดเมื่อกี้นี่
แก้พร้อมนี้ แก้พร้อมเร็วๆ โอ้ย
40 บ้องใหญ่ครับ
แก้มา เร็วๆ
นี่ทางนี่พ่อแม่นี่มันออกมาจากกระสอบอะสิ
ฮะ
นี่ มันออกมาจากกระสอบอะสิ
โอ้ หัวหน้านิ่งนองเพิ่นได้กบครับ
มันออกมาจากกระสอบเพราะว่า
<laughs>
ออกมาจากกระสอบเพราะว่า
ได้กบออกมาแต่ถุงส่งบ่แน่นอนแต่ว่า
กบ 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 ชัวร์
4
เนาะ
มึงเซ็ตมื้อแลงนี่
ชื่อ
เนาะ เนาะเลยวานนี้
ประมาณจักสอบว่าเทไปแล้วจักสอบนะ
50 บาทเขายังบ่ให้กูเลย
เขาว่าเลขออกสี่โตเพราะว่า
เลขได้ออกจริง
หกบ่ล่ะเทนะ
เจ็ด แปด ออกเก้า
ลองนับเบิ่งตู้ มันสิประมาณจักได้จักสอบ
ยังนับสอบเอา
นี่ครับ เพิ่งลงเขาแล้วนะครับ หัวหน้านกขุ่มอืดสิเชือดไก่แล้ว
โอ้ย แต่ว่าท้อ อันนี้เอาเลื่อยไปส่งเขาอยู่นี่ โอ้ย
เฮ็ดเมนูหยังความหมายนะ
ฮะ
เฮ็ดเมนูหยังความหมายนะ
จักแล แต่อันหัวหน้าอันผู้แหละ หัวหน้านกขุ่มอืด หัวหน้านกขุ่มอืดภาค 2
คือมักซั่วเลย
ว่า
ซั่วกับอบ
ซั่วหรือซัว
ซั่ว
จักโตตัวหนึ่งบ่นั่นน่ะ
สองตัว โอ้ ต้มซั่วได้การเลยนี่ ผักแพวมีบ่น่ะ
มี
โอ้ย ข้าปอกกับ
เอาตัวซั่วนั่นแหละมันง่ายนะ
โมโพนแล้วเนาะ
แม่น ขี้ข้างออก
ออกไปเนี่ย
ซั่วเอาไหนมันง่ายนะ บ่ต้องอบต้องเอ็ดดอก
ซั่วเนาะ สดหอนเนาะ
ต้ม
เอ้า จุเปียด
เจ้าเลือดมันออกให้ยัง
ใส่ถ้วยเนาะ
คันว่าอยากอบเนี่ยซ่าข่อยในใจข่อย
หัวหน้า
ต้องหาไก่เฒ่าๆ
หัวหน้านกขุ่มอืดว่าสิซั่วครับ เมนูไก่สองโต
แซ่บ
มาจับมันเด้
สรุปข้าวประมาณจักสอบกองยานี่นะ
ต้องบ่
สรุป
เบื่อคนใจได้บ่
ตัวนับของ 60
63 ข้อยนับกระสอบนะ มันเจ้าขึ้นรอบสองนี่จักสอบ
ไม่นับคือกัน
โอ้ ไปบัง ไปบังอย่างนี้
เออ เอาโลดนะ
ทีมงานนกขุ่มมื้อนี้สิมีเมนูว่า ซั่วไก่ครับพี่น้อง
นี่รองหัวหน้านกขุ่มบัดนี้
ซั่วไก่นะพี่น้อง มา มา
รองหัวหน้านกขุ่ม นกขุ่ม นี่น้องมาจากอันเมืองพะชังเกาะ เมืองหยังเกาะ
ยังไงบ้านยังท่อง
พะลูพะลอง
อัตภพร
อัตภพร
อาจสมพร
อัตภพร
อัธพร แขวงสะหวันนะเขต ครับ นี่ มาแต่พุ้นละครับ แขวงสะหวันนะเขต
จะไปอยู่นี่ เรียนจะไป จะไปเรียน
มาขนข้าวซอยเนาะ นี่ก็ได้
ข้ามโขงมากินไก่เลย
ฮะ
ข้ามโขงมากินไก่เลย
เออ ข้ามโขงมากินไก่
ข้ามโขงมากินไก่ โอ้โห เอาละครับ เพิ่นข้ามโขงมากินไก่
ค่ำเลยบ่ได้กินหรอก
ไปเอา ใส่กระสอบมันก็ได้ เอา
มานกขุ่มอืดเฮ็ดนะ สองโตแล้วได้ เพิ่นเฮ็ดไก่พอดีแบบกำลังอ้อๆ แต่แม่นหยังก็ได้
ถ้าแม่นผู้สาว ผู้สาวซ้ำน้อย
พอดีเนาะ
พอดีต้มซั่วดีเลย
ต้มซั่ว
ต้มซั่ว
ไก่ไผนี่นะ สหมิตรอุบลบ่
โอ้ ไก่กระดูกดำเลยตัวนี้
มิตรเจ้า เพิ่นเจ้า
เออ สหมิตรอุบล
ในห้อยมิตร
ลาบก็แซ่บอยู่เนาะ
โอ้ โหดจัดๆ หัวหน้านกขุ่มอืดเฮ็ดนะ
เออ ต้มซั่วเนาะ
หัวหน้านกขุ่มอืดเฮ็ดโหดขนาด
งานหนักเรื่องแม่
เก็บยางบ่
คันว่างานหนักก็จ้างโคแท็กเตอร์
กับน้องสองคน
เอาละครับ มาต่อกันโหมดการกินครับ
คอยตากแห้งนะฮะ
มาเด้อพี่น้อง กินซั่ว
แล้วจะเอามาให้
ซั่วไก่ครับ ไก่สองตัวเนาะ
ยายมื้อเช้าดึกกับยายกับแม่เฒ่า อาเทยืน
หัวหน้านกขุ่มอืด หัวหน้านกขุ่มอืด รองหัวหน้านกขุ่มอืด ครบเบิดครับมื้อนี้ทีมงานนกขุ่มอืด ทีมงานนกขุ่มอืดอยู่ครบเบิดครับมื้อนี้
ลูกน้องหัวหน้าคนอื่นก็เป็นเถ้าแก่สวนยางเบิดแหละ มีแต่หัวหน้าเนี่ยบ่มีสวนยางของเขา
<laughs>
โอ้ยเนี่ยมันกันเนี่ยมันไกลกิโล
โอ้ซั่วไก่ครับสามถ้วย ตักสามถ้วย
นี่
เออ เอา ดึง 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 ดึง
ข้างในบัก
จัด จัด
จะตักกันแล้วบ่ กุ้งยังกุ้ง กุ้ง นี่เข้าข้างกุ้งก็ได้
เดี๋ยวมา
เอา ไป
เลื่อนบ่ได้แล้วนะ
โอ้ย ผมมีขาตั้งกล้อง
เราลิ้นบ่เรา
โอ้ ซั่วไก่ครับ
ตีน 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 ขอตีนนะ ให้มือซ้ายหัวหน้าลูกน้องผมอื่นนะ
ติ๊กน้ำที่บอกของกิน
นะ เข็มจาง
มันกินไปแล้วตีนนะมันกุ้ง
หอย
นั่น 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 นั่น
ทางประธานท่ามเราจะเปิดหลัง
มาถกเอาน้ำ
ไม่เรียกบาทละ ขายหอยเรียกบาท
เอา ใช่ละ เอา
โอ้
นี่ กุ้งผ่านบ่
แม่นบ่ คือว่าลังเดียวว่าผ่าน คือเขาบ่เอาเลย
ไก่ตัวนี้
นั่นแหละ
ตับกับไตมันอยากน้อยวะ
มันบ่มีเลยวะ
เพิ่งกินหมดแล้ว
ซอยเลย ซอย ซอยนั้นมันบ่เคยถึงกันเลยซอย เฮ้ย ต้นเพิ่นตักเอาแล้วบ้าง
อันนั้นมันบ่ตายหรอกเนาะ
แล้วเบิ่ง
บ่เคยเห็นบ่กุ้ง น้ำห้วยแมงท่วม บักพริกก็แบบเห็นน้ำห้วยแมงท่วมนะ น้ำห้วยแมงท่วม พริกก็แบบนี้แหละ
ครับ ถอนก่อนครับ
นึกว่าเธอจะไปหาจะเรื่องอยู่นะ
ก็คือมันล้างเธอเลย เราทันได้ไม่ลง
เอา จะไม่ได้เหรอบ้า
นั่ง
คืออะไร คืออะไรมันก็นั่นเนาะ ผู้เดียวเฮ็ดนะเนาะ
โอ้ย มึงก็บอกถูกต้องแต่ว่า
ผู้เดียวเฮ็ดพลายเวเนาะ
เฮ้ย มันคือเข้าใจกูวะ
ต้องกว้างข้าวนั่นที่ได้หลายนะ ทั้งหลังโตนะ
บ่
เรียกเดียว
บ้าเลย
เรียกเดียว
นอน
เอ้า
ไปกินแยกล่างต้นยางเขาเดี๋ยวนี้ ต้นหนึ่งเอาสองโปะ แยกล่าง
รอได้
ได้ คือบ่ซื้อท่อต่อมา
บ่ แยกล่างเลยโลด
พวกตัวชิดซ้ายโลด อีหลี
สละให้เธอนะสวนน่ะ ไปวะ
โอ้ย อีหลี เจ้าของจะไม่ของ เจ้าของกรีดเด้ อันมันเจ้าของบ่มีภารกิจอัน
สละให้
ของเจ้าของได้อีหลี
เจ้ากรีด
แต่ว่ากรีดยางคือพวกตัวนั่น ห่วย อีหลีเด้ บ่เล่นเด้ เจ้าของ แต่มันเจ้าของกรีดยางเป็นแบบพวกตัวได้ อันนี้ความจริงโลด
เอาง่ายบ่เป็น
โอ้ย แต่ว่าไปกรีดยางหั่น จักไร่โลด
บ่แล้วคือนะ
แล้ว รับรองว่าบ่ไปนอนว่าสิ คือว่ากรีดยางก็ไปกรีดโลด เจ้าของอีหลีได้ แต่ว่ายังไงก็ต้องเฮ็ดงานจริงๆ จังๆ โลด อย่าไป เนี่ยเขา ยางเขา เขาบ่ได้ดูแลผมไปอยู่ ถ้าต้องเงินเท่านั้น
ตัดหญ้าตัดหยังก็มีแต่เฮาจนหมด
เออ ใส่ปุ๋ยว่าคนละครึ่ง
ใส่ปุ๋ยก็แม่นเฮาหว่าน
พวกโตมากรีดยาง ตี 4 5 ไปกรีดยางก็มาเก็บอีก หมู่รับตาม
แล้วครับ คลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ่ได้นอน
คลิปนี้สวัสดีครับ